นี่ครับบรรยากาศ
โอ้ นั่นบ่
พา พี่นุชครับจากกทม เดี๋ยวสิพามาเบิ่งเขื่อนลำปาวครับแล้วก็พามาซื้อปลาไปเฮ็ดกับข้าวสู่กินเดี๋ยวสิปิ้งสดๆแล้วก็กับตำบักหุ่ง
มัน
น้อยบนเนาะ
รถเป็นตะไปได้บ่คันบ่ได้ก็ลงยางจอดยางเด้อ
ก้อยเนี่ย ได้ครับนี่ครับต้องพูดบนครับพามามื้อนี้ต้อนรับเต็มที่
บ่อ๋อ
ครับผมสุดยอดมาก นะครับบนละครับ
นั่งทัวร์นี่นั่งทัวร์
กำลังตื่น
บนแอนทัวร์ครับ
นั่งทัวร์ที่ขี่มานี่
ครับผม นี่แหละครับท่าปลาน่านตะเปแม่นประมาณ
โอ้
บ่
ได้ยัง
แม่นบ่ฮะ หน้าตาปีบ่แม่นดอก
บ่
บ่แม่น
โอ้โหสิคือบ่
โอ้ตอนมันเขาเจ้างามดีตอนผมมานี่มันใหญ่บัดนี้เด้
จอดนี่ละ
ถามอีกนะมัน
จอดนี่ละ
มันจกลงนะ
มีคนในป่าว่าไง
มาซื้อปลาไปก้อยครับ
ฮะ
ไปเบิ่งเพิ่นหมองเพิ่นอยู่หมอน
ปลา พวกม่วนนั่นไปหาปลานี่เขาเจ้าขึ้นมาจากวง
ครับผม
ครับครับครับ
นี่ครับมาหอดท่าปลา
ไอ้ พ่อใหญ่คือบ่
เดี๋ยวพ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดยาเรือบ่
อัน ไฟเบอร์อัน ติดไปเบิดเลยน้ำยานี่
ครับ
บ่
เดี๋ยวไอ้บนเขาเอิ้นอิหยังครับนี่ขี้ซี่บ่ครับนี่
ฮะ บ่แม่นขี้ซี่เด้อันนี้มันเป็นไอ
ยาเรือบ่ให้น้ำเข้าเนาะครับเนาะ
้ แม่นแม่น ไอ้
ของน้ำได้บ่
ฝอย ไอ้หยังก็ ฝอย
ซื้อมาบ่ครับ
แก้วคือหยังก็
ซื้อมาแล้วผสมน้ำมันบ่ครับ
แม่นแม่นแม่นมันสิมีน้ำยาผสมของมันเองแล้วก็
ครับแม่นแม่นแม่นครับ
คือมันยาได้
เขา
แต่ก่อน
นี่
<laughs> ครับผมโอ้ต้องขุดใหญ่ครับ เดี๋ยวลงไปเบิ่งป่าครับนี่ใหญ่มีป่าขายบ่อยู่นี่ครับ
ตาครับ ตาครับ
ครับ
ผมขอพันน้ำได้บ่นี่ ขอพันยาแล้วครับ
<laughs> โอเคครับผมรอเบิ่งบรรยากาศท่าน้ำครับ
นี่ครับผม
โอเคโอเคครับ
กระดาษกาไก่เด้อพัน
นี่ครับเพื่อนนายมาขอ พันยาครับพ่อใหญ่แต่ก่อนมันสิเป็นกระโปรงยาเนาะครับเนาะยาพันบ้านเฮา แต่เขาจะเพิ่นสินิยมเอานี่เห็นบ่ครับ
นี่สิถ่ายให้
ครับ
พันนี่มึงวันนี้
เพิ่นสินิยมเอาเงินเก็บไว้ในนี่ครับ
นั่นๆๆ ไอ้เงินเลือกกระดาษตก
ครับ
เงินตัวนี้นั่นโอ้ บ่สูบแต่ว่าอันสิเอาไปฝากอันหมู่แม่นบ่
โอ้โทษครับ อีหลีครับหอมผมได้เงินบัดนี้บัดที่นี่ผมบ่ได้บ่นครับ
แม่นๆ โอ
เนี่ยยังเอาไว้อีกอยู่
้
นี่ว่า
ถ้าเกิดอัน
เดี๋ยวผมถามก่อนไงท่าป่าท่านี่ซื้อป่าท่าป่าหยังท่า ซื้อพ่อใหญ่เล่นบ่ครับ
บ่ล่ะ
ท่าเรือตาเปอีหยังเกาะชื่อเพิ่นแม่นบ่
เออแม่นอยู่
มีน้ำไหมล่ะ
อืม
บ้านเขาแต่ก่อนเดี๋ยวนี้ก็
แม่นครับเนาะ
เศร้าแล้ว
ลำบากนิดหน่อย
ครับผม
ลำบากนิดหน่อย
เขาเศร้าสื่อแล้วมัน
เอาออกแล้วบ่เบาตัววะ
เพิ่มเพิ่ม
เออตีนเพิ่มเพิ่ม
ครับผม นี่ครับพามาชมบรรยากาศ
ชงสิ
ชมพี่นุชมาชมบรรยากาศท่าป่าครับ
เอาปลาขึ้นมาบ่
เดี๋ยวสิหาซื้อปลาไปสู่กินครับมื้อนี้ย่างสดๆ โอ้น้ำมันขึ้นสูงกว่านี้ตัวนี้ครับแต่ก่อนมันบ่สูงกว่านี้เด้บน
พูดมันลง
ครับ ต้องย่างไปอีกบักเลิกเลย
โอ้
<laughs>
คุยหน่อย
หมอนสุภาพนะถ่ายคลิปอยู่นี่ เป็นไงครับได้บรรยากาศ
อากาศดีครับ
ครับอากาศดีมาก
เย็น ลมเย็น
โอ้เพิ่นขุดเหงื่อเดียนไปใส่เบ็ดบ่นั่น แม่นอยู่ครับ เด้อขี้เหี้ย บ้านผมเอิ้นขี้เหี้ยครับ
ลอง ลองเลือกมีความรักสัก
ไอ้หนุ่มเรือหางยาวครับ
ผมไม่ได้ของเงินครับวันนี้
<laughs> เขาไล่ออกจากบ้าน
อะไรอยู่บ้าง
คนเอาของบ้านครับวันนี้
เอา
แต่บ่มีอั่นอ้ายเลาบ่อยู่นี่เลากระท่อมเลาอยู่นี่หมอนนี่ กระท่อมมุงฟาง กลางทุ่งนา
ขี่กระต่าย
คือหม้องพักขี้เหล้านาย
เอียง
เอ้า มันก็บ่ต่อเลยเฮ้ยใส่ด่างเรามีด่างอยู่ไปไปเลือกไป
ไป
เดี๋ยวกูใส่เอง
ไปเลย ใส่เลย
นี่ครับอันนี้เขาเอิ้นด่างเขาเอิ้นม่องก็ได้เอิ้นตะข่ายก็ได้ครับนี่ล่ะ สุดยอด
จัดเก็บ
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปซื้อปลาอยู่อั่นเทิงท่าเรือเทิงท่าข้างบนครับบัดทีนี้
เดี๋ยว นะ มึงกับต่อไปนะ
โอเคครับ นี่ครับพามาซื้อปลาอยู่บ้านหนองแสงครับผม
จ้า
แม่ค้า ลงไปท่าแล้วครับบ่มีคนจับให้ครับก็เลยขึ้นมาซื้ออยู่
พอแล้ว ปลาทางเขาก็ได้ซื้อ
บ่ครับ นี่ครับน็อกน้ำแข็งไว้เรียบร้อยเลย โอ้ยเอา
ปลาเอาหนีเบิดเดี๋ยวนี้
ครับ
มันจะปลาหน่อย
ปลานี่แหละทอดกรอบแซ่บ
อ๋อ
นี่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  โลเท่าไหร่คะ
นี่เอานี่ตัวใหญ่จังซี่นี่จั่งแซ่บ ปลากระแป้งอันนี้ครับคือปลากระแป้ง ครับ เอาจากโลเดียวนะครับเอาไปแก้มเหลาสิครับผม
โลเท่าไหร่
<laughs>
โลเท่าไหร่คะ
โลตะได
โอ้ยเอา2 โล
เดี๋ยวเบิ่งแม่ค้าก่อนแม่ค้าใส่นี่
เงินพอป่ะเหรอ
นี่ครับเสียวปลาไข่ๆไปย่างนะครับเดี๋ยวให้
เออเราปลาไข่ๆนะก็ยาก
แม่เพิ่นเรียกให้ครับ มันเป็นปลาขาวสอยคือปลาหัวแข็งอยู่ครับนี่
ปลาซอย
ปลาสอยอยู่บ่ครับ
อืม
สวยๆครับสวยงามจะเอาตัวไข่ให้ด้วยครับ
ไข่อังฟอง นะแม่
อันนี้เป็นท่าปลายังเหรอครับอยู่หม้องนี้หม้องรับซื้อปลา
เออ ถ้าปลาน้องแสง
น้องแสงนะครับเนาะ นี่ครับไข่ๆเลย
เอาฟอง
โล30 บาทมาซื้อไปเฮ็ดกินได้เด้อครับเด้อใครสนใจ นี่เพิ่นก็คั่วไปเฮ็ดแห้งพร้อมไข่มันนี่เด้อครับขายจั่งใดนี่เฮ็ดสิไปเฮ็ดหม่ำบ่ วิธีการคั่วปลาใหญ่ซื้อหยังครับ
คือข้างลำ
เอาไหมครับบ่ได้ยิน
ข้างลำ
บ่
นี่เลยนะเออตัวนี้เลย
อันนี้เฮ็ดแห้งบ่ครับนี่
อืม
เฮ็ดปลาแห้งครับเนาะ
ก็ปลาแบง
ปลานี่
โอ้ชำนาญมากเลยครับ ตากแดดมาที่นี่ แล้วระวังตอนมากินเนื้อปลาด้วยครับพวกตอนพวกแตนนี่ไงนี่ กัดไปกินอยู่เฮียนมันหมดเลยนี่ ครับคั่วเกล็ดทางนี้ทางนี้มาที่นี่เบิ่งครับที่นี่กึด ครับโอ้โหบ่ได้สับหัวยักษ์สับปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยครับลงขี้ตมพร้อมมาที่นี่ <laughs> อันนี้ครับคนสวยดิชื่ออะไรครับ
บอกให้แม่บอกชื่อให้แม่
เออโอ้ย
บอกชื่อแต่แม่น้องปอนแต่ตัว
เออ
คือข้างปอน
น้องปอนบ่ครับโอ้แถมนะครับนี่ปลานี่ย่างแซ่บไปด้วยนี่ ปลา
มาเอามาแกงมาแกงมาใส่ไปเลย
ครับ ครับผมอุ้ยนี่แหละครับแซ่บปลาสบทง นี่นะครับท้าปลาบ้านน้องแสงครับปลาลายดีครับ ฤดูนี้หลายบ่ครับฤดูนี้ น้ำไหล
เออปลาหลายหลาย
ครับ
ตัวมาไทยปลาเครื่องเนาะมาหั่น
บ่เห็นตัวใหญ่เลยเนาะครับเนาะโอ้ย
ปลาข้าว ไปแล้วโอเคเอาพวกคนนี้มาแล้ว
เสียดายเด้ โอเคครับ นี่ครับได้ อันนี้โล4 ขีดอันนี้1 โลโอ้ได้ปลาอีก
อันปลาใหญ่น่ะ70 บาทบวก
สุดยอดครับ
100 นึงพอ